กราบทักทายสบายดียามเช้าๆ โอ้ย ออกมาพร้อมแสงแดดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้รู้สึกว่าแดดแฮงกว่าเก่า มีน้ำหมอกอยู่ โอ้ ความร้อนเพิ่มขึ้นอีกแล้วมื้อนี้ รู้สึกว่าร้อนเพิ่มขึ้นอีกพี่น้องเอ้ย เกี่ยวมื้อนี้เกี่ยวเป็นมื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ถือว่าตัดกกข้าวแล้วมื้อนี้เนาะ สำหรับปีนี้ มื้อนี้สิให้มันแล้ว ยังไฮ่น้อยหนึ่ง ยังอีกประมาณตอนเที่ยงอาจจะเสร็จมื้อนี้เนาะ ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นปีนี้ ยังแต่เกี่ยว เกี่ยวปีหน้า แต่ว่าปีนี้ลงมื้อนี้ให้เป็นมื้อสุดท้าย แล้วก็สิยังเหลือแต่ขนแล้วก็ปั้นเป็นหมากเอาขึ้นเล้าขึ้นเฮียแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดตัดเลย เคยล่าเพิ่นตัด ลงมือเลยแต่เช้า มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ปีนี้สำหรับปีนี้เนาะ ปีหน้าพุ้นแหละ พ้าพ้อกันอีกเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย มีปีละเทื่อ เฮาเฮ็ดไวก็ถือว่าแล้วไว สำหรับปีนี้ก็ถือว่า เฮ็ดหยังเด้บาดนี้ ติดตลอด ยังเหลือเท่านี้ เฮ็ดหยังน่ะ ติดอีกแล้ว เอามาพี่ หญ้าหลายพี่น้องเอ้ย ตัดไปเลย ใช่นะ คือบ่ไปคันเลย คือบ่คันไปเลย
หญ้านะ
หญ้าเฮ็ดเด้
ตัดไว้มันบ่ไปเลย
ตัดปลายไปเลย
ไปเลยครับ ไป
เออ เดี๋ยวค่อยจัดการ
เดี๋ยวคันไปเลย ไอ้มันบ่ไป มันบ่หมุนเลย
เออ เดี๋ยวค่อยจัดการเอง นี่ หญ้าหลายแต่ใบของเพิ่นน้อย มันบ่ไป มีสองเครื่อง มันมีสองเครื่องนะ ว่าสิให้มันสำเร็จมานี่ ถือว่าบ่หลายปานใด สำหรับปีนี้ยังเหลือ อ้าว เบิ่ง ลงไปยังนี่ ขึ้นมาเด้ เด้ เด้ เพราะว่าเฮาตัดตอนเช้ามันยังมีน้ำหมอกอยู่ กกมันก็ยังเหนียวอยู่ โอ้ อ้าย มันยังเหนียวอยู่ตอนเช้า ติดใบ อ้ายจับรัดเพิ่นก็แล้วมานี่พี่น้องเอ้ย อ้ายจับรัด อันอ้ายร้อยเอ็ดเนี่ยเพิ่นมาซอยเมียเพิ่นนี่เด้ เบิ่ง ลุงใหญ่สิซูมมาให้เบิ่ง นาเพิ่นติดกันกับนาลุงใหญ่ นี่เด้ เพิ่นก็แล้วมานี่ แล้วมื้อเดียวกัน เพิ่นหลายแล้ว เพิ่นหกคน เจ็ดคน โอ้ เพิ่นก็แล้วมานี่แหละ เพิ่นก็ได้ อ้ายจับรัดที่มาเอาเมียอยู่ลาว สาวสีดาเพิ่นติดกันกับนาลุงใหญ่ เพิ่นก็สำเร็จมานี่แหละ เพิ่นก็สำเร็จแล้ว เพิ่นก็สิได้กลับลงบ้านเพิ่นคือเก่าเนาะ เพิ่นอาจจะเสร็จมานี่ เพิ่นก็เหลือไฮ่เดียวนั่นพี่น้องเอ้ย แล้วมื้อเดียวกัน ตัดข้าวมื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ตัดมื้อสุดท้ายบัด ลูกพ่อลูกนก ลูกนกเพิ่น เฮาตัดไล่มา ไล่มา มาฮอดสุดท้ายแหละ พ่อเพิ่นนี่ ลูกอันตาบอดข้างหนึ่ง บัดนี้เฮาสิปะ บัดย่านนั้นเพิ่นไปลำบากเนาะ ถ้าเพิ่นหันเฮาก็สิจับเพิ่นบ่ได้ บัดนี้แหละ ข้างหนึ่งตาเพิ่นบอดน่ะ บัดนี้ลุงใหญ่สิเอาเมือฮักษาตาเพิ่นไว้ก่อน จักลูกนกหยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย นกหยัง นกไก่นาบ่ ตัวใหญ่แท้ๆ ไก่นกอันนี้ฮะ เบิ่ง ขนาดความสูง ขนาดความสูงของแข้งของเพิ่น ลูกมันนี่ ตาบอดข้างนี้ ข้างซ้าย ตาบอด ตาเพิ่นจะเป็นจั่ง เฮาตัดไล่ไป ไล่ไป แล้วเพิ่นแล่นออกไปอันนอกนะ แล่นออกไป เฮาตัดเข้าเพิ่นก็สิแล้วเด้ บัดนี้แหละลุงใหญ่สิจับเมือฮักษา แล้วก็สิเมือเลี้ยงเพิ่น เมือเลี้ยงไว้ก่อน เป็นนกหยัง นกไก่นาบ่ ลูกมันพี่น้อง ลักษณะเพิ่นก็สูงเลย ขาเพิ่นบักใหญ่หนึ่ง อันนี้สิเอาใส่กระสอบเมี้ยนก่อน เอาเมือฮักษาเพิ่นก่อน บ่ฮู้ว่าสิเอายาหยังฮักษาตาเพิ่นนี่ ปกติแต่พ่อแต่แม่โบราณโบราณเฮานี่ก็ คือสิเอาอันเกลือนะ ฮักษาประเภทอันสัตว์นี่นะ เพิ่นบ่ให้เอายาเด้ แต่พ่อแต่แม่เฮาฮักษามา แต่คือหมา ลุงใหญ่อยู่เฮือนก็เพิ่นเจ็บตา เอาเกลือใส่สามเทื่อ เฮาอมเกลือพ่นใส่สามเทื่อก็เซา อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิคือกันบ่เนาะ เฮาก็สิเมือฮักษาแบบลักษณะแบบนั่นแหละ แต่ว่าถ้าไผฮู้จักวิธีฮักษาตานกเนาะ บ่เคยได้จักเทื่อพี่น้อง หาก็ได้ นี่เป็นครั้งแรกนะ ชีวิตจิตใจก็คือว่ามักหั้นแหละ มักนกอยู่ แต่ว่าอยากเอามาเลี้ยงอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้วิธีเลี้ยงหั้นนะ แต่นกนี่บ่ฮู้เด้ว่าเพิ่นสิกินหยัง เพิ่นสิกินเหยื่อ เพิ่นสิกินหยังหั้นนะ เพราะว่ามันเป็นนกธรรมชาติ แบบมันไปนำไฮ่นำนา มันไปหากินปลาขอนหั้นนะ ฮู้แต่ว่าเพิ่นกินปลาขอน แต่ว่าบัดเฮาเอาเมือแล้วนี่ มันสิหาปลาขอน มันสิหาปลายาก จักสิเอาปลาหยังมากินเนาะ คันสิซื้อกินก็สิบ่ไหวนะ บัดนี้เฮาเห็นเฮาจับได้แล้วก็อีดูสงสารเพิ่น ก็สิได้จำเป็นต้องเอาเมือฮักษาตาเพิ่นก่อน ถ้าว่าเฮาสิปล่อยก็ดูเด้ ว่านกตัวนี้มันสิหากินนำมีน้ำหั้นนะ เดี๋ยวตกฤดูนี้มันก็สิเบิดน้ำเลยพี่น้องเอ้ย มันสิตกหน้าแล้งเนี่ย ถ้าเพิ่นใหญ่นี่เพิ่นสิบินไปหรือว่าไปหาย้ายบ่อนเนาะ ถ้าว่าเฮาสิปล่อยก็พู้นแหละ ลงไปหาปล่อยแบบ มันมีแม่น้ำเป็นบึง เป็นมีแบบแม่น้ำบ่บกจักเทื่อนะ ก็สิไปปล่อยแถวนั้น แต่ว่าตอนนี้ขั้นตอนแรกต้องเอาเมือฮักษาก่อน แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าสิเอาหยังฮักษาตาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เบื้องนี้นั่นดี เบื้องนี้เนาะ ถ้าว่าตาเพิ่นดี เฮาก็สิจับเพิ่นบ่ได้คือกัน เพราะว่าเคยล่าเพิ่นเข้าไปจับเอา ที่ว่าตาเพิ่นบ่ดี เพิ่นไปบ่หัน ก็เลยจับเอาข้างนี้นะ เข้าไปข้างนี้ก็เลยจับได้ มาเบิ่งแล้ว โอ้ย ตาเพิ่นบอดพี่น้องเอ้ย ก็บ่ถึงขั้นว่าตาบอดดอกเนาะ ตาเพิ่นทางในก็ใสอยู่ แต่ว่ามันเป็นจั่งใดบุ แบบลักษณะแบบเจ็บตานะ น้ำตาเพิ่นย้อยอยู่นี่ เป็นใสๆอยู่นี่ ว่าลุงใหญ่สิเอาเมือฮักษาตาเพิ่นก่อน ขั้นแรก คืออันลุงใหญ่กับมักเลี้ยงสัตว์นี่ก็ประเภทพวกหมาแล้วก็นก นกนี่มักที่สุดพี่น้อง มักที่สุดนกนี่ แต่ว่าอยากเลี้ยงอยู่ แต่ว่าเฮาบ่ฮู้วิธีเลี้ยงเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้พี่น้อง ถ้าเฮาบ่ฮู้จักวิธีเลี้ยงของเพิ่น เฮาก็บ่ต้องเอาเนาะ มักส่ำใดเฮาก็บ่เอา เฮาก็บ่เอาเมือเลี้ยง ถึงเฮาสิมัก เฮาก็บ่เอาเมือเลี้ยง เพราะว่าเฮาบ่ฮู้วิธีเลี้ยงของเพิ่น บ่ฮู้ว่าเพิ่นกินหยังได้หั้นนะ เอาเมือก็เป็นการทรมานเพิ่นซื่อๆนะ อันนี้ก็จำเป็น เพราะว่าลุงใหญ่ก็พ่อเพิ่นอยู่ทุ่งนา แล้วก็แม่เพิ่นก็บ่มีนะ แล้วก็สิเอาเมือฮักษา ขั้นตอนแรกก็เอาเมือฮักษาตาเพิ่นก่อน แล้วก็สิหาเหยื่อให้เพิ่นกิน ทดลองเบิ่งว่าเอาเหยื่อสิเอาแบบใด เอาหัวอาหารบ่ให้เพิ่นกิน ถ้าเพิ่นกินตัวใด เฮาก็สิเน้นให้เพิ่นกินตัวนั้นก่อน เพิ่นเซาแล้วเฮาจั่งสิว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง ถ้าปล่อยก็ปล่อยแถวบ้านลุงใหญ่นี่คือสิปล่อยบ่ได้ เพราะว่ามันบ่มีแหล่งน้ำเนาะ ถ้ามันแห้งมันก็แห้งไปเลย ถ้าช่วงนี้นะมันแห้งไปแล้วเนี่ย เพิ่นก็อยากจ่อยแล้วนี่ เพิ่นอยากจ่อย แต่ว่าพวกแม่พวกหยังที่ว่าเพิ่นบินได้นี่เพิ่นหนีไปแล้ว เพิ่นหนีไปอยู่แถวมีแม่น้ำใหญ่ หรือว่ามีบึงที่ว่าน้ำมีแหล่งอาหารกินนะ คือสิแม่นลักษณะนี้เนาะ เพราะว่านกพวกนี้มันสิอยู่ธรรมชาติ และมันสิกินพวกประเภทปลาหรือว่าหอยที่มันหาเก็บกินได้นะ บัดนี้เนี่ยแถวนี้เนี่ยมันเป็นน้ำแห้งเบิดแล้ว น้ำไฮ่นานี่ ปลาก็ขอน ปลาก็ตายเบิดแล้ว มันแห้งอะนะ บัดนี้เนี่ยพวกที่ว่าเพิ่นหนีได้นะ เพิ่นก็สิหนีไปหาอยู่บึง อยู่หม่องมีน้ำ แต่ว่าตัวนี้นั่นน่าสงสารพี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าเพิ่นไปบ่ได้ เพิ่นบ่แข็งแฮง ยังไงก็สิเอาเมือฮักษาเพิ่นก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเนาะ ก็สิเมือฮักษาคือที่เคยฮักษาตาหมาเนี่ย ยังไงก็เคยฮักษาตาหมา แบบว่าเพิ่นเจ็บตา เฮาก็เอาเกลือ เอาหยังพ่นใส่นะ อันนี้สิใส่กระสอบนี่ก่อน เพราะว่าเพิ่นก็สิบ่อึดอัดดอก กระสอบใหญ่ กระสอบใหญ่อยู่ สาบเมือเนาะ ตอนนี้ก็ยังตัดข้าวอยู่ ว่าสิเร่งให้แล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้ให้แล้วมื้อนี้ว่ะ เคยหลายก็ยังเมือเอาน้ำมันอยู่ ตัดแต่เช้าบัดน้ำมันเบิด ว่าสิให้แล้ว แล้วมื้อนี้ยังบ่หลายปานใด แล้วก็ยังแต่ขน พวกเอารถมาขนหรือว่ายังปั่นเอาขึ้นเล้าขึ้นหยังนี่แหละ กะสิบ่ดนปานใดบาดนี้ นี่ฮะกะสิเอาใส่กระสอบเมี้ยนก่อนพี่น้องเอ้ยนะ ตัดข้าวมื้อสุดท้าย พ่อนกพี่น้องเอ้ยนี่ จักสิเอาเมือเป็นอันภาระหรือว่าสิเอาแนวใดแหละ มันเอาสิปล่อยก็ย้านแบบว่าถืกหมาถืกหยังทำลายเพิ่นนะ เบิ่งแล้วก็ลักษณะแบบเจ็บตาเนาะพี่น้อง เจ็บตา เฮาบ่ฮู้ว่าสิอันเอายาบ่ หรือว่าถ้ารักษาแบบโบราณเพิ่นนี่ก็ พวกสัตว์นี่เพิ่นก็สิอมเกลือนะ อมเกลือแล้วก็พ่นใส่ อันนี้ก็มีเห็นผล เพราะว่าหมาลุงใหญ่เจ็บตา 2-3 มื้อ ลุงใหญ่พ่นใส่สามเทื่อก็เซา เดี๋ยวนี้ก็แล่นหันแล้ว อันนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิลักษณะแบบเดียวกันบ่ ถ้าเฮาสิใช้ยาก็ย้านมันบ่ถืกกับสัตว์นะ จักสิเอายาหยังใส่ ยาหยอดตามันก็หยอดเกี่ยวกับคนเนาะ ย้านว่ามันแฮงมันหยังเกี่ยวกับตาสัตว์นะ ย้านมันบ่คือกัน สิเมือรักษาเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ ไปติดตามกันอีกพี่น้องเอ้ย พุ้นละ ตอนแลงแหละเนาะ จั่งสิจบคลิปนี้